โอ้ยละนอ แล้วฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนพ้นพิสัยใต้ปากเงม เห็นแต่น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมภูเขาควายตันครึ่งหนึ่ง มันงอยตัง แม่นฟังโค้งมันงอยตัง แม่นละฟังโค้งสายยองใหญ่ เอ้ย โอ้ยหนอ หนอ แล้วพ่อเมื่อเดือน11ขึ้นวันเพ็ญ15ค่ำออกพรรษาอีกซ้ำพระธรรมเจ้าพุทธองค์โลกมนุษย์ได้ซาปงจดจ่อรอวันสิ่งมหัศจรรย์สิเกิดมาในวันนี้แม่นาที่คงคันสิร่วมกันตั้งสองฝั่งคนสิหลายขับขังรถยนต์แน่นอังออสิ่งบ่พอกสิพ่อเล่นลับอัศจรรย์นาเกี่ยวพันศาสนาพุทธกาลนานแล้วพระจอมธรรมดวงแก้วเสด็จมากายผ่านมาทั้งภาคอีสานอาณาจักรลานสร้างสองข้างตาฟังคุงลงสู่ไต่เมืองใหญ่โคตรบูนองค์จอมขุนโคดมเรียบนำนอลำนำกัสปะตามก้นพระอานนท์น้องพี่ มาหอดริมนาทีบ้านสีกายลงอาบน้ำทั้งไตตาฟังคุงพ่อแต่สงน้ำแล้วพระองค์ตากจีวรไว้วางตอนริมโขงอยู่ทงนาทางไต ลิงจังไรมาขี่สามแก่พระคุ้มทานนั่นละพ้นว่ามันนั่นละพ้นว่ามันสิมามางพระเจ้าข้าวหน่อยสิคอยหายพระองค์ลัดเล็งง่ายข้ามฟังริมนาทีจอมมูนี่โคดมไปนั่งพ้นนอฉันเขาสุขหัตถีเจ้านาคานาคใหญ่เห็นจอมไตพุทธเจ้าไปเน่าข้างนั่งอยู่โพนเลยเอาตนกราบไหว้เบื้องพระบาทหน้าถากับขอห้อยพระบาทา พระบาทาเหยียบพลานหินไว้ให้ฟุ้งคนได้กราบไหว้เทวดาพร้อมพำทั้งบาดาลสั่นต่ำขุดหน้าโคนาคน้ำผู้นำคำศาสนา เดี๋ยวนี้หน้าห้อยพระบาทอยู่พ้นสันตรงกันกับพ้นแพงพ้นแพงอยู่ฝั่งโค้งทางซ้ายพวกไทยเล่าได้กราบไหว้แทนพระองค์ทรงอยู่นาคเป็นผู้เฝ้าไว้อยู่ใน ธรรม หำข้านิ่งมันจริงแจ้ง แห่งพระธรรม เอ้ย โอ้ย หนอ โอ้ย หนอ แล้วออกจากหันท่านเสด็จข้ามน้ำมาทางฟังผู้ลังกาหล่อผู้สิงผู้งัวหาฟังขัวทางไต พินหน้าไปทางกำผู้สิงหลิงลำพระจอมธรรมเดินยังใหญ่พันภายบ่เศร้า พระบาทเจ้าประทับอยู่ผู้สิงหลิงและย่านจักขุต่อไปภายหน้าศาสนาของท่านสิยืนยงคงที่5,000 ปีบางไว้แล้วพระคุณแก้วบ่เสื่อมสูญแต่สมัยก่อนพุ่นองค์พระศาสดาจารย์ท่านประธานพระบาทา ประทับตาตรงนี้มีสัตว์สาขอไว้เสือสิงกระทิงป่ามหิงสาสาเสือเสือสร้างบางสนี สัตว์อยู่ในโลกนี้ถ้าหากบ่อิจฉาแผ่เมตตาไผมัน ห่วมกันกะสุขยิ่งพญาสิงหาเอาหญ้ามาปูลองพระองค์นั่งเสร็จละหาคาบอ้อยถวายให้พุทธองค์จังได้บงซื้อไว้ว่าพระบาทหน้าสิงเป็นความจริงตำนานกล่าวขานมาแล้วศาสนาดวงแก้วสัพพัญญูสิเฮืองหุงพญานาคจังใดพุ่งบังไฟขึ้นดอกซื่นสมมุมทินนั้นจากพระบาทหน้าสิงหลิงไปทางบูรพา โคตบุญทางซ้ายไกลลงไปทางใต้ลำโขงตรงท่าฮอดพระบาทเวิ้นป่าพวกมัจฉาอยู่น้ำตามไหวพุทธองค์พระบอกบงแจมแจงแสงเป่งทะลังสีลงวาลีนาวา ให้หมู่ป่าเห็นทันหวังโปรดปานมัจฉาไว้ในวาลีลิมทาพวกมัจฉาได้กราบไหว้คอเบื้องดอกเบื้องห้อยพากันส้มซื่นซอยน้อยใหญ่ในวาลีมีใจใส่ศรัทธา ต่อพระองค์ลงน้อมย่อมขอห้อยพอได้ไหว้พายลุ่นหนุนทรงห้อยพระพุทธองค์ประทับไว้นอใต้น้ำจนคน ได้ไหว อยู่สุวรรณสำคัญยิ่ง แต่สิ่งดี มีมานานเออ โอ้ยหนอ นอม แล้วเดี๋ยวนี้นั่นเอิ้นพระบาทเวิ้นป่าพ่อแม่เอ๋ยมาลุกขานครโคตรตะบุญคุณคำพระองค์ลงไปกำอินโดกินเขตทินข้ามไปอินโดกินทั้งเมืองลาวฝั่งซ้ายกายยัง ดอกผักเสา พระบาทเจ้าไปเน่าอยู่กกหังเอาหลังพิงอิงกายผ่อนคลายความห่อนตอนพระองค์ทรงยังกกหังได้สนหมได้สร้างธาตุพระบรม เอ๋ยห้อยโคดมพระเจ้าเฮาหูอยู่สุวรรณออกจากหันคำฟังลำโขงตรงมาเขาคีรีพุทธองค์ทรงลามาถึงผู้กำพาพระสัทธาเน่านังกัมปนาคีรังธาตุพนมที่ตั้งยังเหลื่อมดอกซองใส บอนนี้ได้องค์พระบาทโคดมเคยอบรมกัสสปะสั่งเสียสุดท้ายเป็นความหมายประจักษ์แจ้งโพพงพระองค์สั่งกัมปนาคีรังนี่ละเด้อบอนตั้งอุลังไว้ แม่นละสวการอุลังไว้ แม่นสวการนานแสนนานเอ้ยโอ้ยหนอ ยหนอม แล้วบอนนี้ละท่านเคยมาพักบ่ละกายกัสสปะอานนท์บ่ห่างไกลไล่ท่านไปหนองหานสกลพุ่นเซิงซุ้มธาตุพระบาทแต่คุกูพระเจ้ามาแล้วได้นับสามสี่กับท่านองค์เอกพระโคดมเมตโยที่ลุนที่ลุนแม่นองค์สุดท้ายนาข้าไหวขอห้อยเบื้องพระบาทตลอดชาติสิรับไส้ไปเฝ้าพุทธองค์ลงนอบน้อมองค์พระบาทหน้าถาวาสาธุหัตถีนาคาปานาพันเตพุทธบูชาอาทังสามิปานิทานังส่วนว่าองค์พุทธังกะเหยียบห้อยลงไว้เลาะริมหนองหันไต่อุทกังเลียบฟังพญานาคอยู่ยังเฝ้าดอกลักษาโปรดสัตว์ใต้ลุมฟ้าอยู่สัมภาเวสีจอมมู่นี้เสด็จไปอยู่ภูพานใหม่พระสัทธาจอมไทยทรงสอนโทนานาอยู่น้ำพุ่งน้ำหลากหลังผู้พานทานได้ประดับไปดอกหนึ่งห้อยพระอานนท์นอนน้อยกับองค์เอกกัสสปะศาสดาพาเสด็จดุงนำตามก้นนาข้าพลเป็นไฟอาละวาดอยู่ที่ผู้พระบาทซื้อบัวบกยกนาหานกาต่อพระองค์พ้นพิษพร้อมจอมโหดนาคาซื้อกุโทปาปะประพฤติตนเลวลายมีน้องสายน้ำพร้อมจอมมันอาละวาดซื้อมิลินทนาคน้ำตามเรื่องที่กล่าวขานจนผู้ผาสถานแผงฤทธิ์อิทธิพลพระโคดมเสด็จมาปราบนาข้าไว้อบรมให้มีศีลตั้งเที่ยงซีโลลาคาบหยาบ่หานกาต่อพระองค์ลงกราบเท่าเบื้องพระบาทขอห้อยพุทธองค์ทรงประทับอยู่ผู้พานหน่อยยังมีห้อยเดี๋ยวนี้เป็นเจดีย์กวมอยู่อำเภอผือเดอมู อำเภอผือเด้อหมู่เป็นสถานท่องเที่ยว คันเดียวนี้ อยู่อุดรคันเดียวนี้ อยู่อุดรออนซอนคน เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ เอ้ยหนอ